การเลือกแปรงสีฟันง่ายๆใน 1 นาทีมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ความยาวด้ามแปรงจะต้องไม่สั้นจนเกินไป จนไม่สามารถแปรงฟันถึงฟันซี่สุดท้ายได้ วิธีการเลือกคือนำหัวแปรงไปวางตรงมุมของขากรรไกร จากนั้นใช้มือจับด้ามแปรง ถ้าสมมุติว่าด้ามแปรงนั้นสามารถโผล่พ้นความยาวของมือได้ อันนี้ซื้อได้ค่ะ ข้อ 2 ขนาดของด้ามแปรงจะต้องไม่เล็กจนเกินไปจนเวลาที่เราแปรงฟันแล้วเมื่อยมือ หรือไม่ใหญ่เกินไปจนเราจับแล้วไม่ถนัด ต้องให้พอเหมาะกับมือของเรานะคะ ข้อ 3 ความนุ่มของแปรงสีฟันจะต้องไม่นุ่มมากจนเราไม่สามารถปัดเอาเศษอาหารออก หรือไม่แข็งจนเกินไปจนทำให้เกิดอันตรายต่อเหงือก วิธีการทดสอบคือนำขนแปรงมาวางบนหลังมือแล้วปัดออก ถ้าหากมีรอยขีดข่วนอย่างนี้ไม่ควรเลือกซื้อนะคะ ข้อ 4 ความกว้างของหัวแปรงสีฟันจะต้องไม่เกิน 1.5 เซนติเมตร หรือวิธีเทียบง่ายๆ เทียบกับนิ้วก้อยของเราในข้อมือแรก คือถ้าเราวางลงไป แล้วไม่เกินครึ่งหนึ่งของข้อนิ้วแรก อันนี้เลือกใช้ได้ เพราะว่าถ้าใหญ่เกินไปอาจจะไปกระแทกกับเหงือกของเราทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ และข้อ 5 สำคัญมาก อยากให้ทุกคนเปลี่ยนแปรงทุกๆ 2-3 เดือน เพราะว่ามันจะมีแบคทีเรีย หรือสิ่งสกปรกติดอยู่ แม้ว่าแปรงจะไม่บานก็ตาม อันนี้เราจะต้องเลือกทั้งซื้อง่าย และก็ราคาเหมาะสม เคล็ดลับง่ายๆอย่างนี้ลองเลือกกันดูนะคะ แล้วคุณจะได้แปรงสีฟันที่มีคุณภาพค่ะ